ดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของ วี League หรือว่าลีกญี่ปุ่นกันบ้างครับ ซึ่งวันนี้ทีมของสาวไทยของเราก็มีการลงสนามด้วยนะครับ กับอีกหนึ่งถ้วยของลีกญี่ปุ่นก็คือถ้วยจักรพรรดิครับ ซึ่งคุโรเบะของบีมก็สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ สอง เซตรวดเลยนะครับ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ครับ ถือว่าเจอคู่แข่งที่ไม่ได้หนักนะครับ เพราะว่าคู่แข่งก็เป็นทีมของมหาลัยนั่นเองครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มีโมเมนต์น่ารักจากคุโรเบะมาให้ได้รับชมกันนะครับ เป็นสาวๆคุโรเบะที่อยู่ข้างสนามรวมทั้งบีมสาวไทยของเราด้วยครับ แล้วบีมก็มีการออกลีลาเชียร์เพื่อนๆอย่างสนุกสนานนะครับ น่ารักมากๆจริงๆครับ มาดูกันเลยครับ ช่วงนี้ก็เป็นถ้วยจักรพรรดิไปก่อนนะครับ แล้วลีกใหญ่จะกลับมาในเดือนมกราคมปีหน้าเลยครับ มาดูบีมออกสเต็ปลีลากันเลยครับ